สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ห้า บทเรียนจากเกมลิเวอร์พูลปะทะแมนยูและ สอง จุดที่อาร์เนอร์สล็อตต้องเสริมทัพ ลิเวอร์พูลของพวกเราครับถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับขาดมันไม่ขี่ไส้ลวดไปแบบสบายๆในเกมอุ่นเครื่องที่เซาท์แคโรไลนาด้วยประตูจากฟาบิโอคาร์วัลโย เคอร์ติสโจนและคอตตัสซามิกัสถือว่าเป็นเกมที่สามติดต่อกันแล้วนะครับที่หงแดงชนะภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตและฟอร์มก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในครึ่งแรกฟาบิโอคาร์วัลโยและเคอร์ติสโจนยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนแม้จะยังไม่ไหลเลื่อนสุดๆแต่ก็เหนือกว่าแมนยูขั้นหนึ่งสล็อตเริ่มจับทางถูกแล้วล่ะครับคอตตัสซามิกัสก็มายิงปิดท้ายให้หงแดงในช่วงต้นครึ่งหลังทำให้ผลออกมาไม่ต้องลุ้นอะไรมากและนี่คือห้าข้อที่น่าสนใจจากเกมนี้นะครับ เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งอิบราฮิมาโกนาเต้ยังไม่เข้าที่โกนาเต้เล่นจับคู่กับจาเรลคอนซาแต่ฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่นักโดยคอนซาที่ช่วงท้ายฤดูกาลก่อนนั้นได้ลงเล่นแทนโกนาเต้โกนาเต้เสียบอลง่ายๆไปหลายครั้งดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ถึงแม้จะมีเวลาให้เรียกฟอร์มอีกเยอะแต่ตอนนี้ยังดูไม่คมเท่าไหร่ โกนาเต้มีฝีมืออยู่แล้วนะครับและก็เล่นได้ดีขึ้นใน สี่สิบห้า นาทีที่ลงสนามนะแต่คอนซ่าเหนือกว่าขั้นหนึ่งอาจจะเพราะคอนซ่าได้ลงซ้อมเต็มที่ในช่วงปรีซีซั่นด้วยแหละ ถ้ามีเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายจะดีไม่น้อยเลยจะทำให้เกมรับดูสมดุลมากขึ้น ประเด็นที่สองแดนกลางเริ่มลงตัว โดมินิกโซบอสไลไม่ลงเล่นนะฮะเพราะเหนื่อยและมีอาการอ่อนล้าส่วนไรอันสกาเฟนแบกได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในช่วงซัมเมอร์นี้เคอร์ติสโจนเองก็เล่นเป็นตัวรับต่ำสุดและฮาวิเอเลียตลงเล่นเป็นนักเตะหมายเลขสิบระบบนี้ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ดีเท่ากับเกมที่พบกับอาร์เซนอลกาเฟนแบกเสียบอลง่ายๆไป สองถึงสาม ครั้งเคอร์ติสโจนเองก็เล่นพลาดและเอเลียตก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมถ้าสล็อตมีกองกลางตัวรับระดับโลกเข้ามาคุมเกมได้จะช่วยเหลือทีมได้เยอะมากน่าจะเป็นอีกจุดที่ต้องเสริมทัพอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่ไม่ลงเล่นในเกมนี้ก็ถือเป็นตัวเสริมที่สำคัญในแดนกลาง ประเด็นที่สามฟาบิโอคาวาโย ทำผลงานได้ดีมากถึงแม้โคดีกาโปกับลุยเดอาร์ตจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในตำแหน่งปีกซ้ายแต่คาวาโยก็ทำงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นเขาทำประตูได้อีกครั้งและเหมือนกับเกมที่เจอกับอาร์เซนอล แต่ทางที่ดีที่สุดสำหรับคาวาโยก็คือการย้ายไปเล่นกับทีมอื่นแบบถาวรเพื่อที่จะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้าคงยากที่จะได้ลงบ่อยๆภายในทีมลิเวอร์พูลถึงแม้จะมีช่วงหนึ่งที่ทำได้ดีก็ตามพอตัวหลักๆกลับมาซ้อมกันในวันอังคารนี้ทุกอย่างคงชัดเจนขึ้น ประเด็นที่สี่ดาวรุ่งฟอร์มแจ่มอีกเทรนีโอนี่จ่ายบอลขวางสนามสวยๆให้กับเบนดกลูกจ่ายที่ติโอโกอาคันตาลาซึ่งทำให้เราเห็นกันบ่อยๆในฤดูกาลก่อนๆซึ่งบ่งชี้ถึงความมั่นใจของดาวรุ่งลิเวอร์พูลได้ดีมากฮาร์วี่แบร์ก็สร้างปัญหากับคู่แข่งได้ไม่น้อยส่วนสเตฟานบาเซติกและไทเลอร์มอร์ตันก็เล่นอย่างเนียนตาแม้ว่าสล็อตเปลี่ยนตัวผู้เล่นยกชุดในครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ยังคงเหนือกว่าแมนยูที่ส่งตัวเก๋าลงมาเยอะในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักหงแดงยังคงคุมเกมได้อยู่หมัด ประเด็นที่ห้าแมนยูยังห่างชั้นถึงจะเป็นแค่ช่วงปรีซีซั่นแต่ทั้งสองทีมก็ยังมีตัวหลักที่ยังไม่ได้กลับมาซ้อมแต่ลิเวอร์พูลดูเป็นทีมที่โค้ชดูดีกว่าแมนยูเยอะมากทั้งที่สล็อตเพิ่งเข้ามาคุมทีมถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสำหรับเทนฮากเท่าไหร่ แผนของลิเวอร์พูลมันชัดเจนนะฮะแม้จะยังต้องปรับปรุงอีกเยอะก็ตามแต่ลูกทีมของเทนฮากดูจะยังงงๆกับลายการวิ่งแม้จะมีจอห์นนี่อีแวนคาซีเมโรและจดานชันโชเป็นตัวจริงก็ยังไม่ค่อยดูเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ ฮามัดดีโรเองก็เล่นได้ดีส่วนเมสันเมาส์ก็พอมีแววให้เห็นอยู่บ้างว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงจะอยากย้ายตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่โดยรวมแล้วแมนยูก็ยังเหมือนเดิมคือมีนักเตะเก่งๆอยู่แต่ทีมโดยรวมยังขาดความเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือห้าสิ่งที่เราได้เห็นและบทเรียนจากเกมลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับขาดมันไม่ขี่ไส้รวด สี่นักเตะลิเวอร์พูลที่อาจจะโดดเด่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลกำลังเริ่มต้นบทบาทใหม่ในประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยการอำลาของเจอร์เก้นคล็อป และเริ่มต้นใหม่ในยุคของภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตลิเวอร์พูลจะยังไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เลยในช่วงซัมเมอร์นี้แต่แฟนๆก็ไม่ควรหมดหวังเพราะสล็อตเข้ามาพร้อมกับแนวคิดและแรงผลักดันใหม่ๆและสโมสรกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงทีมและนี่คือสี่นักเตะที่เราคิดว่าจะทำผลงานได้ดีภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตในฤดูกาลแรกของเขา หนึ่ง เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนจากแบ็คขวาสู่ตำแหน่งกองกลางซึ่งสล็อตจะใช้งานเขาอย่างไรและโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อกับทีมต่อไปจะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับ สอง ฮาวิเลียต ฮาวิเลียตลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วถึงหนึ่งร้อยสิบเก้านัดและยังไม่ถึงยี่สิบสองปีด้วยซ้ำนะฮะสล็อตเองได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในเรื่องของความสามารถในการพัฒนานักเตะและปั้นนักเตะและเขาเองต้องตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงอย่างฮาวิเลียตอย่างแน่นอน สาม เจ้าเร็วคอนซาเจ้าเร็วคอนซานะครับกลับมาลิเวอร์พูลหลังจากที่ไปเล่นแบบยืมตัวที่บริสตอลโรเวอร์และได้รับการเรียกติดทีมชาติอังกฤษในช่วงปลายฤดูกาลสล็อตไม่น่าจะใช้ระบบที่เปิดกว้างเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปซึ่งน่าจะทำให้คอนซาได้แสดงศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่ และ สี่ ดาร์วินนูนเยสเมื่อสล็อตเข้ามาคุมทีมมีรายงานมาว่าหนึ่งในภารกิจหลักสำคัญของเขาก็คือการปั้นและทำให้ดาร์วินนูนเยสประสบความสำเร็จ โดยที่เฟเยนูร์ดนะครับสล็อตได้ใช้สไตล์การฝึกสอนที่ไม่เหมือนใครให้กับตัวของศูนย์หน้าทีมเฟเยนูร์ดเพื่อหล่อหลอมซานติโกจิเมเนสให้กลายเป็นยอดกองหน้าชั้นนำของลีกฮอลแลนด์มาแล้วและดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะมีความหวังที่คล้ายคลึงกันสำหรับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยดาร์วินนูเยสของพวกเขาในการที่สล็อตจะเข้ามาเพื่อหล่อหลอมแล้วปั้นดาร์วินนูเยสให้ดังกระหึ่มยุโรป นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories.